สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้เราจะพยายามลอบกันนะครับ ยามลอบเสร็จเราก็ ยามเบ็ดต่อเลยครับ ยามเบ็ดเพียกต่อครับ โอเค ไปลุ้นกันว่าจะมีตัวไหมครับ ทั้งปลารอบทั้งปลาเบ็ด ไปครับ เราชมผลงานครับ น้ำโขงแห้งครับ มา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  ถึงว่า โขงแห้งเยอะครับ หลังแรกเราเป็นไงบ้างทำไมเงียบจัง เป็นไง หลังแรกชิมานบอ โอ้ย ออกหมดแล้วครับโอ้ สุดยอดครับ หลังแรกปลาออกก่อน โอ้เด็ดเลยครับ ปลาขาวล้วนๆเลยครับ เด็ดครับเด็ด สุดยอดครับปลามางเยอะเลย โอเคครับ กันต่อครับโอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ โอ้โห หญ้าเต็มเลย มีตัวไหมเนี่ย โอ้พอมีอยู่ครับ โอ้สวยครับสวย พร้อมกับเศษไม้ครับ โอเคครับ ถูกอยู่ครับ ตัวไหมครับ ดูจากสภาพ มีตัวไหม โอ้มีครับมี ตัว น้ำแห้งครับ โอเคครับ เอาครับ ตึงเชียว ตีลังกาป่ะโอ้ตีแน่นอนครับส่วนนี้ โอ้ย เต็มตัวครับ ต่อครับ โอ้ได้ครับได้ มันครับมันอยู่ ชึบ โอเคครับ เจอรอบแล้วครับ นี่ครับ มา โอ้ยติดต้นไม้ โอ้ตัวนี้รอบพังครับ มีตัวไหม ไม่มีครับ โอเคไว้นี่ก่อน ครับลุ้นกันต่อ <coughs> บางหลังก็อยู่บนบกครับ มีตัวไหมครับลุ้นกัน โอ้ ขาวเต็มเลย โอเคครับ สวยสวย นี่ครับมันจะมีงูไหม โอ้ฝั่งนี้สวยครับ น่าตกมาก โอ้หนึ่งแต้มครับ โอเคโอเค เป็นปลามานะครับเป็นปลาที่ อร่อยครับมัน เวลาอบนี่สุดยอดเลยครับถ้าใครได้เคยกิน เป็นปลาที่อร่อยที่สุดเลยในบรรดาปลาเกล็ดครับ โอเคครับ ลุ้นกันต่อครับ โอ้โหโอ้โหโบบ้าโบบ้าเลย โอ้โอเคครับสวยสวย สวยงามครับ เอาครับ ถ่ายแล้วลง โอ้สวยครับสวย โดนปลาอะไรกัดวะเนี่ยบอส สองหลังสุดท้ายครับ เหมือนจะมีดิ้นในรอบนะครับ มีตัวไหมครับ หนึ่งสอง โอ้ย มีครับโอ้ดุกครับ ไอ้ดุกจอย โอเคครับ หลังสุดท้ายครับ น้ำพัดไปครับ หนึ่งแต้มครับ โอเคครับ งานครับ นี่ครับ ได้กินอยู่ครับ แลมอยู่แลมอยู่ แล้วก็มีปลา ขังอยู่นี่ครับปลาเหยื่อครับ เป็นปลาเหยื่อไว้ตามเบ็ดครับโอเคครับ ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหน่อยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ไปแล้วครับ บาย ได้ไม้กลับด้วยครับ เอาไปแต่งน่าจะสวย โอเคครับ